ตรงนั้นหรือตรงไหนอย่างนี้ ถ้าหากว่ามีความสงสัยอยู่อย่างนี้คงจะไม่หมดเปลือกมัน ยังรุ่มหลงอยู่ในสกุลร่างกายของเราอย่างนี้ อันนั้นสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันไม่มี มันหมด เห็นแต่ว่าอาการนี้มันเกิดแล้วดับไปเท่านั้น อันนี้เป็นปัญหาอันหนึ่ง ซึ่งพระปุณณมันตนีรู้จากธรรมะยึดไว้ในใจ คำที่ว่ายึดเนี้ยไม่ใช่ว่าท่านยึดจนให้มันแน่น ยึดคือจับมาดูแล้วก็วาง คือยึดไม่ให้มันมั่น ไม่ใช่ยึดให้มั่น ยึดแล้ววางยึดมา ตัวยึดเป็นตัวสมมุติ เห็นเป็นวิมุตติแล้วก็วางคือความจริง อันนี้ก็เรียกว่าพระปุณณมันตนีออก จากถิ่นฐานอันนั้นก็เที่ยววิเวกธุดงค์ไป ธรรมะของท่านเปี่ยมอยู่ด้วยปัญญา เป็นเหตุให้ท่าน เที่ยววิเวกสัญจร ไปโดยความปลอดภัยไม่มีอะไร อันนี้ก็เหมือนกันฉันนั้น อารมณ์ ทุกอย่างก็ตาม เราจะเลือกอะไรมันไม่ได้หรอกอารมณ์ อารมณ์ดีมันก็มีอารมณ์ชั่วก็มีอารมณ์ร้อนมันก็มีอารมณ์เย็นมันก็มีทุกรสทุกชาติเอง ปัญหาซึ่งมันเกิดในจิตของเรา เรานั่งกำหนดอยู่ ให้อาการทั้งหลายแล้วนี่มันเกิดขึ้นมา ในดวงจิตของเรานั้น ผู้รู้ทั้งหลาย ที่มีความรอบรู้อยู่ในนั้นจะเป็นคนแก้ปัญหา ของเราที่มันเกิดขึ้นมา นักปฏิบัติของเราจะต้องเป็นอย่างนั้น เป็นนั่งอยู่ต้นไม้ต้นไหนก็ดีอยู่ที่ไหนก็ตามเดินก็ตามนั่งก็ตามนอนก็ตาม ปัญหานี้ก็เรียกว่า มันเกิดเสมอ เมื่อปัญหานี้มันเกิดเสมอ ไอ้ผู้ที่เฉลยปัญหานั้นมันก็เกิดเสมอ ถ้าหากว่าเราคิดเช่นนี้ คิดไปในแง่อย่างหนึ่งก็ได้คือสังขารมันปรุงแต่ง แต่สังขารมันปรุงแต่งแล้วมันวิ่งไปตาม อันนี้ถ้ามันเป็นเช่นนั้นอยู่ในใจของผู้ประพฤติปฏิบัตินั้น ธรรมทั้งหลายเหล่านี้เรียกว่าธรรมวิจยะ เป็นผู้สอดส่องธรรม สอดส่องธรรม ไม่ใช่เป็นตัวสังขาร เป็นธรรมวิจยะ เมื่อนั่งลงเมื่อลุกขึ้นเมื่อเดินอยู่เมื่อ พักผ่อนอยู่เมื่อไร สิ่งทั้งหลายนี้มันจะเป็นอยู่อย่างนั้น เรียกว่าเป็นธรรมวิจยะ เป็นองค์ ที่ตรัสรู้ธรรม มันเข้าในโพชฌงค์เจ็ด เป็นอยู่อย่างนี้ ตลอดเวลา เนี่ยแก้ปัญหาง่ายและแก้เร็วรู้เรื่องถนัด ถ้าเรามีความรู้สึกอย่างนี้ในตัวของเราก็เรียกว่าเป็นคนที่ฉลาดอยู่ในตัวของเรา ถ้าเราแก้ปัญหาซึ่งที่มันเกิดขึ้นกับจิตของเราได้ ปัญหาส่วนนอกนั้นไม่ต้องสงสัยเลย ข้างนอกก็ข้างใน มันก็เหมือนกัน เปรียบประหนึ่งว่าเรารู้คนคนหนึ่งอย่างพระพุทธองค์ของเราท่านสอนให้รู้คนคนเดียว คือรู้ใครคือรู้เราคนเดียวให้แยบคายที่สุดแล้ว ไม่ต้องสงสัยเลย ไม่ต้องสงสัย ที่ท่านอนุญาตอุปัชฌาย์บวชท่านได้เกสาโลมานะขาตันตาตะโจน คือท่านย้ำอยู่ตรงนี้คือให้รู้คนคนเดียว เมื่อรู้คนคนเดียวเราจะรู้คนหมดทุกคน อาการภายในก็เหมือนกันเรารู้แล้วอาการภายนอกก็เป็นอย่างนั้นหมดทุกคนมันเป็นอย่างนั้น ก่อนที่จะเกิดปัญญา มันก็โง่เสียก่อน มันจึงเกิดปัญญา หรือมันผิดซะก่อนมันถึงถูก เป็นเรื่องธรรมดาเหลือเกิน มันจะผิดมันจะถูกแล้วก็ทนดูอยู่นั่นแหละ ดูอยู่ตรงที่มันเกิดมันดับนั่นแหละไม่ต้องไปเพ่งที่อื่นดูอยู่ตรงนั้น อะไรที่มันเกิดขึ้นมามันกระทบขึ้นมาเราจะมีความรู้สึกรอบๆอยู่เสมอ เมื่อความรู้สึกของเรามีอยู่นั้น ไอ้ธรรมทั้งหลายทั้งปวงนั้นที่ประคับประคองมันจะมีอยู่ในใจของเราเช่นสติอย่างนี้สัมปชัญญะ สติคือความระลึกมันมีอยู่ สัมปชัญญะความรู้ตัวมันมีอยู่ อันนี้คือไม่มันมีสติ อยู่เสมอ อะไรกระทบเมื่อไรมันรู้จัก มันแรงมันเบามันร้อนมันเย็นรู้ทุกเวลาทุกขณะ ก็เรียกว่าสติเต็มเปี่ยม สัมปชัญญะความรู้ตัวไม่มี เมื่อมันถูกอารมณ์มากระทบกระทั่ง เปรียบประหนึ่งว่ารู้อาการที่มันเป็นในใจของเรานะ มันจะคล้ายๆกับที่ว่าเรานั่งอยู่ หรือเดินอยู่ จะเห็นเป็นคนสองคน ยกของมาหนัก อย่างนี้ด้วยไปเพราะอารมณ์นั่นเอง เมื่อเห็นมันหนักเช่นนั้น เมื่อพูดเป็นตัวบุคคลจริงๆผู้มี ความสงสารเนี่ยมันจะอดอยู่ไม่ได้มันจะต้องไปช่วยคนสองคนนั้น ให้มันแบ่งหนักขึ้นมาเป็นเบา ถ้าเรามีสติมีสัมปชัญญะอยู่สองอย่างนี้ เมื่อมันกระทบเมื่อไรแล้ว ตัวปัญญานั่นมันจะวิ่งมาช่วย แก้ไขอารมณ์มันนั้น เหมือนกันอย่างนั้น อะไรก็ตามอย่าได้ลืมว่าอะไรก็ช่างมันเถอะ อารมณ์ที่มันเกิดมาสิ่งที่ไม่พอใจของเราน่ะจนกว่าที่ว่าน้ำตามันไหล ออกมาเราก็ยังนึกถึงคำสอนของพระว่าอันนี้ว่ามันไม่แน่ ไว้เสมอเลยทีเดียว ด้วยสติสัมปชัญญะของเรา เมื่ออารมณ์อะไรที่มันเปลี่ยนแปลงมามันเกิดความรักความพอใจจนน้ำตามันไหลออกมา เราก็ยึด คำสอนของพระคือธรรมะที่จะให้เกิดปัญญา ว่าอันนี้มันไม่แน่ เท่านี้เองสองอย่างเนี่ย มันจะพอใจมันจะไม่พอใจมันจะดีมันจะชั่ว ให้มันเห็นพอดี เห็นชั่วในความพอดีเห็นดีในความพอดีเห็นเย็นในความพอดีเห็นร้อนในความพอดี อยู่ในอาการทั้งหลายเหล่านั้น เห็นว่าคือว่ามันไม่แน่ ไม่แน่นี่มันตัดปฏิเสธเลย ไม่แน่นี่ถอนอุปทานเนี่ย ถ้าเห็นว่ามันแน่นอนยึดมั่นถือมั่นมันเป็นอุปทานมั่นหมาย เห็นว่ามันไม่แน่คือไปทักมันอันที่มันเกิดขึ้นมานั้นเราเห็นว่ามันเป็นของไม่มีราคา เพราะว่ามันไม่แน่ ความยึดมั่นถือมั่นของเราก็ถอนออกมา เดี๋ยวก็มีการปล่อยวางไปในตัวนี้เสมอ อันนี้เป็น อารมณ์ของวิปัสสนา อย่างอื่นนั้นไม่ใช่อันนี้เป็นอารมณ์ของวิปัสสนา เมื่ออะไรเกิดขึ้นมาว่ามันไม่แน่ อย่าไปลืมมันเลยอย่าไปทิ้งเลย ดีก็ช่างว่าอันนี้มันไม่แน่ คือดีท่านก็ไม่ให้ไปยึด ชั่วท่านก็ไม่ให้ไปยึด ถ้าไปยึดมั่นถือมั่นมันไม่ถึงความพอดี มันถึงความไม่ถึงหรือมันถึงความเกินไป อย่างนั้นมันไม่เป็นธรรมะที่จะให้เราสงบระงับ เป็นเพียงแต่ว่ามันเป็นธรรมะหรือเป็นอารมณ์ที่ให้เราชอบใจหรือพอใจหรือไม่ชอบใจไม่พอใจเท่านั้น ถ้ามันเป็นเช่นนั้นเหตุที่จะให้เราเกิดทุกข์นั้นมันยังมีอยู่ มันไม่สงบหรือมันสงบแต่ว่ามันไม่ระงับ อันนี้ต้องให้มันมีความสงบมีความระงับ ธรรมะอันนี้ ผู้ปฏิบัติเรานั้นน่ะไม่ค่อยสนใจนี่ฉะนั้นปัญญาถึงจะไม่ค่อยเกิด ถ้าเราหยุดอยู่ให้อยู่ตรงนี้ว่ามันไม่แน่ ดีมันก็ไม่แน่ชั่วมันก็ไม่แน่รักมันก็ไม่แน่เกลียดมันก็ไม่แน่ มันเป็นอยู่อย่างนี้ ถ้าเห็นว่ามันไม่แน่อย่างนั้น เราก็ไม่มีอะไรจะไปยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ทั้งหลายเหล่านั้น เห็นแต่ว่ามันเป็นอยู่อย่างนั้นของมันเอง ความรู้เกิดขึ้นมาแต่ความสงบเกิดขึ้นมาความระงับเกิดขึ้นมา หากว่าเมื่อเรา จบประการอะไรก็ช่างมันเถอะให้รวมกำลังลงตรงนี้เลย อันนี้เอง ที่ว่ามันเป็นบ่อเกิดของปัญญา แล้วก็เป็นอารมณ์ ของวิปัสสนา เอาอันนี้เป็นอารมณ์อยู่เสมอ คือเอาที่ว่าอันนี้มันไม่แน่ นี่เป็นอารมณ์ อย่างใดก็ตามมันจะเป็นอย่างไรก็ช่างมัน อันนี้จะพาให้พวกเรานั้นพ้นจากความสงสัย เพราะว่าไอ้ธรรมทั้งหลายเหล่านี้ที่เรียกว่ามันไม่แน่มันไม่เที่ยง มันจะหมุนรอบตัวมันอยู่ เกิดขึ้นมาอยู่ทุกเวลาเห็นอยู่ทุกขณะ วันนี้ก็ต้องเห็นอย่างนี้พรุ่งนี้ก็ต้องเห็นอย่างนี้ เห็นอาการทั้งหลายเป็นอยู่อย่างนั้น เราก็ทอดอะไร เราก็ทอดอะไร อย่าไปสงสัยในการประพฤติอย่าสงสัยในการปฏิบัติของเรา ถ้ามันสงสัยในการประพฤติปฏิบัติของเราแล้วมันเป็นทุกข์มันก็ไปยึดมั่นถือมั่น อันนี้เป็นเครื่องมือที่จะถอนความสงสัย เป็นเครื่องมือที่จะถอนความยึดมั่นถือมั่นออกจากอารมณ์นั้น ให้เรามองเห็นธรรมะอย่างแจ้งชัด คืออันนี้เองไม่ใช่อื่นไกล แต่เมื่อเราแก้ตัวเราไม่ได้เนี่ยก็เรียกว่ามันคิดเกินไปหรือมันคิดไม่ถึง ของธรรมะ อันนี้เป็น คู่มือของผู้ประพฤติปฏิบัติ ถึงแม้ว่า ใจเรายังไม่สงบจากอารมณ์เหล่านั้น ก็ให้เราเข้าใจว่าอารมณ์เหล่านั้นมันไม่แน่ อยู่เสมอทีเดียวล่ะ อยู่เสมอทีเดียว ให้เข้าใจว่าอันนั้นมันเป็นอย่างนั้นอันนั้นมันเป็นอย่างนั้น เช่นว่ารูป ผู้ประพฤติปฏิบัติติดในรูป เป็นตัวอย่าง เราได้ดูเราได้พิจารณาตามความจริงเนี่ยครูบาอาจารย์สอนว่ารูปนี่มันไม่สวยนะ มันสกปรก ไม่น่าปรารถนาทางร่างกายตนแด่บุคคลอื่นอันนี้เป็นคำสอนของพระ แต่ยังเหลือจิตใจของเราที่มันแฝงอยู่มันยังไปชอบมันยังไปรัก อันนี้อันหนึ่ง อยู่อันนี้ก็ไม่ต้องกลัวมัน มันยังจะรู้ว่าอันนั้นมันสวยมันงามอยู่เราก็แย่งกันไปตลอดเวลา มันเข้าใจว่ามันสวย เราก็บอกมันว่าอันนี้มันไม่สวย อันนั้นมันแน่นอนเราก็บอกอันนี้มันไม่แน่นอน อันนี้มันเป็นแก่นสารแล้วก็อันนี้มันก็ไม่แน่นอน อยู่เรื่อยอย่างนี้ปฏิบัติลุกไปเรื่อยๆอย่างนี้ อันนี้เราจะเบาใจของเรามีทุกข์เกิดขึ้นมาเราจะเบาใจเป็นที่พักของเรา เมื่อดำเนินการประพฤติปฏิบัติต่อไปจิตใจเรามันจะรู้อย่างนั้นแหละมันก็จะเห็นอย่างนั้น เมื่อมันเห็นเช่นนั้นในความยึดมั่นถือมั่นของเราแล้วมันก็คลี่คลายออกมาจากอารมณ์ทั้งหลายเหล่านั้น ก็เห็นชัดนี่ เมื่อวันหลัง ตอนหลังมาเราจะเห็นว่าการประพฤติปฏิบัติของเรานั้น ความรู้ของเรานั้น ในความเห็นของเรานั้นมันจะมีความสามัคคีขึ้น เดินให้ถูกทาง อันนี้ก็ให้กันเข้าใจ อารมณ์ภายนอกอารมณ์ภายใน ถ้ามันรู้จักอารมณ์ภายในอย่างแจ่มแจ้งมันก็รู้จักอารมณ์ภายนอกเมื่อเรารู้จักตัวของเราอย่างดีมันก็รู้จัก ตัวของบุคคลอื่นอย่างนั้น ที่ท่านตอบว่าอัจฉตาธัมมาปหิทธาธัมมา อัจฉตาธัมมาปหิทธาธัมมาธรรมภายใน และธรรมภายนอก เมื่อรู้จักธรรมภายในก็รู้จักธรรมภายนอกเมื่อรู้จักธรรมภายนอกก็รู้จักธรรมภายใน ความฉลาดมันเกิดขึ้นอันนี้เอง จะอยู่ข้างในก็ตาม จะอยู่ข้างนอกก็ตาม ธรรมทั้งหลายมันเป็นของมันอยู่อย่างนั้น ฉะนั้นองค์พระปุณณมันตนีบุตรท่านจึงตอบท่านพระสารีบุตรว่า โรคเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเกิดแล้วดับไป ไม่มีอะไรยิ่งไปกว่านั้นทุกข์เกิดมาแล้วก็ทุกข์ดับ สุขเกิดมาแล้วก็สุขดับไปเท่านั้นมันเกิดแล้วมันดับเท่านั้น อันนี้ให้เราหมายมั่นไว้ในการประพฤติปฏิบัติธรรมะของเราให้มันดี อันนี้จะเกิดประโยชน์ อย่าไปคิดอะไรมันมากมายไปกว่านั้นสงสัยเกิดขึ้นมาแล้วดูในจิตของเรานี้ดูในร่างกายของเรานี้ดูในจิตใจของเรานี้ อันนี้จะได้เป็นประโยชน์ แก่พวกเราทั้งหลายซึ่งตั้งอกตั้งใจ เดินจงกรมนั่งสมาธิ เที่ยววิเวกสัญจรไป ความรู้อันนี้จะเป็นเครื่องคุ้มครองตัวของเรา เสมอ เป็นเหตุไม่ลืมตัว ให้ความผิดเกิดขึ้นมาก็รู้ว่ามันผิดถูกขึ้นมาก็รู้ว่ามันถูก อันนี้ถ้าเรารู้จักอนิจจังจริงๆแล้วนะมันจะไม่วิ่งไปสองข้าง ทุกข์เกิดมามันก็ไม่วิ่งออกไปจากทางทุกข์วิ่งทุกข์เกิดขึ้นมามันก็ไม่วิ่งไปออกจากทาง ไอ้ความรักเกิดขึ้นมามันก็รู้มันก็ไม่วิ่งออกจากทาง ไอ้ความเกลียดเกิดขึ้นมามันก็ไม่วิ่งออกจากทางมันตรงไปเรื่อยๆอย่างนั้น อันนี้ท่านเรียกว่า เป็นสัมมาปฏิปทา ของผู้ประพฤติปฏิบัติ ไม่มีทางสองมันเป็นทางเดียวเอโกธัมโม ถึงแม้ว่ามรรคมันจะมีถึง8ก็ตามมันเถอะมันรวมมรรคอย่างเป็นเอโกธัมโมหรือเอโกมัคโค มรรคมีอันเดียวเท่านี้ ธรรมมีอันเดียวเท่านี้
กามฉันทะพยาบาท กามฉันทะคือความรักใคร่ในกาม พยาบาทคือความอิจฉาตาร้อน ความปองร้าย ทินมิทะ อุตตะกุกุจจะ ความฟุ้งซ่านรำคาญความเครือบแคลงสงสัยไม่มี จิตที่เรียกว่า เป็น อะไร จิตที่บริสุทธิ์ มันเป็นคนละเรื่อง จิตที่บริสุทธิ์ เขาเรียกว่าจิตอภัสสร <laughs> จิตอภัสสร คือจิตมีความสว่างมีความรู้ทัน มีความรู้เท่า ทั้งหลายเหล่านี้ มันจะไม่มีอะไรยิ่งไปกว่านั้นอีก อย่างนั้น เป็นจิตที่ ถือว่า ไม่ปะปนกับอารมณ์ใดๆ เป็นแต่เพียงรู้ เหมือนกันกับไอ้น้ำท่ากับน้ำมันเนี่ย มันเป็นในขวดเดียวกันก็เรียกว่าอันนั้นไม่ปะปนกัน ก็ได้ ถึงแม้ว่ามันปะปนก็ไม่มีการแทรกซึม อย่างนั้น ไม่มีการแทรกซึม มันคนละอย่างกัน มันคนละน้ำหนักนะ อย่างนั้นมันก็ อันนี้ คำสอนของพระท่านจะเรียกว่ามันเป็น ปัจจตะ ปัจจตังจิต จิตอันนั้นที่มันรู้การเกิดดับ แต่ว่ามันไม่ได้เกิดได้หลับ กับเขา เข้าใจไหม มันเห็นความเกิดหลับ ของสิ่งทั้งปวง แต่ตัวมันเองไม่มีการเกิดดับ อย่างนี้ ท่านเรียกว่าจิตอภัสสร สะอาด รู้ไม่มียึดรู้ไม่มีหมายมั่น รู้หมดเรื่อง รู้หมดเรื่อง มันก็ จิตที่ใต้สำนึก มันแปรเปลี่ยนหลายอย่าง